อะไร
กิ่งไม้ใบไม้เหรอพี่ ไม่ก็นกกินเม็ดนี้มันเลยร่วงลงมา ข้ามมาคาบอาหารมาให้ลูก น้องนินเอาอะไร เอาตาดวงทอง
นอนหลับไหม
ครับ
อ๋อ เขาจะมาดูลิงนอนหลับ หายใจยาวเลยบอกว่าลิงนอนหลับ
โกนด้วย <laughs> ทุกคนแล้ว
<laughs> นอนสะดุ้งเฮือกเลยนะ เขาไม่ต้องการนั่งดูลิงนอนหลับ ลุก โอ้มานั่งเล่นบ้างดิ
เหมือนจอหลับไม่สนิท FC บอกเหมือนจอหลับไม่สนิทให้หยุดเกาก็ตื่น
นอนทั้งคืนไม่อิ่มอีกไง
ไม่ฝันน่าจะเป็นแบบกลางคืนแบบนอนไม่สนิทอ่ะ
เดี๋ยวหลวงตาจะเอานั่งแคร่มานอนเป็นเพื่อนจอ
เอาแค่นี้อ่านคอมเมนต์ แค่นี้อ่านคอมเมนต์ กลับหัว
กล้องอันนี้ตัวนี้มันแจ่มนี่ มันจอหลับไม่สนิทถ้าหยุดเก่า
ครับผม
หลับนะ
ต้องเอาไมค์มาเนาะขอพระอาจารย์ตัว สวัสดีญาติโยมทุกคนด้วยนะครับ
หลวงตานั่งเฝ้าจ๋อนอนแล้ว
อิง อิง
โอ้มันไม่ค่อยนิ่งมือมันสั่น
กลางคืนจอนอนหลับ ไม่เคยถ่ายให้ดู ไม่เคย เสียงตัวเองเสียงตัวเอง อย่างนี้ฟังเสียว จออุ่นเวลามีคนอยู่ใกล้ จะเพลินดวงตาเก่านะแต่นี่ไม่ได้เกาละ ไปเดินหลีตาขึ้นมามองดูแล้ว นอนแล้วจอไม่ต้องเกาแล้ว โดนยาสลบก็ให้แล้วจอนอน
ไม่เหมือนสลบในจอ
จอเจอยาสลบแล้ว
เจอยาสลบมองหน้าเลย
นอนจับหลวงตา
ไหน
เราเป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรโยมมันขี้อ้อนมัน หลับนอนเปกับหลวงตา จอไม่เพลียหรอก กินแล้วก็นอนจอ นอนอย่างเดียว หิวลุกขึ้นมากินกินอิ่มแล้วก็นอน ก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะ
ชีวิตดีดี
ตื่นเลย เสียงนกดังเลย
ไม่ดีเลยจอมันดีแล้วนี่
จอรับสนิทอยู่กับหลวงตาปลอดภัย
ชีวิตดีจะตาย
มือเขาก็จะนิ่มๆนะ
หลับเหมือนกับเด็กอ่ะจอ
ขาดขวดนมอย่างเดียว
ขาดขวดนม
มีนมอยู่แต่ไม่มีขวด
แต่มีขวดนมก็เป็นเด็กเลย
เดี๋ยวเอาหัวปิโป้ไปดูแทนให้เดี๋ยวเจาะรูให้
กินอีกแล้ว ไม่เอาลูกเขาเอามาให้ยังไปยิ้มให้เขาอีกไอ้นี่ เขาอุตส่าห์เอาให้จะไปยิ้มให้เขา
วันก่อนมันยังไม่ลืมนะเนนยังไม่ได้เอาคืนเนนเลยนะ กินให้หมดที่จอเอาโห ไม่กินขายทิ้ง
อิ่มแล้ว
อันนี้โปรเจ้า ที่นี่โปรเจ้า สายหน้าหนีแสดงว่ากู อ่ะเจาะ
จอไข่ใหญ่
ถ้างับเนนเป็นยังไงมั้ง
งับก็เฉยๆฮะ มันคนอื่นอะโดนงับก็ค่าเข้าบ้าน ไม่ใช่ไปฉีดยา
ใครจะสบายเท่าจ๋อ ผมนอนหมดป่าไม่ค่อยหิวเลย
จ๋อเอามะม่วงไหม เมื่อวานกินมะม่วงจนมะม่วงเละไปเลยซ่า จ๋อน่าจะอยากกินมะม่วง เมื่อวาน FC เอามะม่วงมาให้จ๋อหวานหวาน เป็นบ้องมะม่วงอ่ะ
ไม่กิน ตัดทิ้ง
เอามาให้ ไม่ใช่อิ่มแล้วไหนดูท้องสิ แน่นตึบ
โยม ส่งดาวมา500 ดวง100 ดวง
ตกใจได้500 ดวง
100 ดวง
ขอบคุณโยมที่ส่งดาวมาให้100 ดวงนะคะขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้จ๋อนอนหลับสบายด้วยครับ แต่เมื่อคืนไม่ได้นอน
เมื่อคืนดูหนังสือธรรมะ <coughs> ดึกไปหน่อยไง
ดูหนังสือธรรมะเด็กนะ ตาบรรยายเยอะไงเลยเก็บไปคิดต้องทำไงดีเนี่ยโอ้โห
เก็บไปคิด
หลังต้องหาโทรศัพท์มาให้ต่อจอบ FC แล้ว
ให้ค่าขนมจ๋อค่า